เอาอย่างนี้
มาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม เนี่ย
อันนี้เขายื้อเอากันเลย
อันนี้คือทีมงานไม่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวกำลังตามมาอยู่จะมีน้องซอนตามมาแล้วก็พี่หอมกลับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ
กินเลยทีนี้
กินเลยกินเลยครับ
ว่ามีปลูกบอก
เอาแก้วไปไหนเพื่อบ้างหัน
แค่นี้บรุษ
กล้องกล้องกล้อง
มื่อนี้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อมีแต่สิบสิบแปดขึ้นแล้วนะครับ ผมยี่สิบขึ้นแล้วนะครับ ผม เราสามารถที่จะ relax ได้นะครับ ขออนุญาต relax หนึ่งวันนะครับผมหลังจากที่เฮ็ดงานกันเมื่อยเมื่อยล้ากันมาก ๆแล้วนะครับ ผมจังไดกะ บ่ว่ากันเนาะไม่มีดราม่านะครับ ทุกคน เป็นเด็กดีกับทุกคนครับ แต่ว่า นานๆ ครั้งหนึ่งนะครับผม
เสียงเป็นหยัง
อ่ะเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะเริ่มให้แบบว่า
หน้าแม่บีแม่
ขอบคุณสปอนเซอร์เราจะเริ่มจากพี่บีก่อนเพราะตำแหน่งตำแหน่งเงินสูงสุด
ก็เลยนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณผู้ที่เมตตาขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะเมื่อนี้อาห้องกาดหลังจากที่แบบเมื่อยมาเนาะค่ะ มา relax มาทานข้าวด้วยกัน
อืม
ขอบคุณค่ะขอทุกคนมีความสุขขอท่านร่างกายแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆตลอดไปนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ตัดมาที่พี่เหมียวพี่ใหญ่สุด โอ้ยไม่ใช่พี่ใหญ่สุดมีอีกคนนึง
อืม
อันนั้นแม่ อันนี้พี่อ่ะ อันนี้พี่เหมียวนะครับผม
สั่งกุ้ง
แล้วเปล่าเด้อ
สำหรับโอ้ยจะพาลูกไห่เลย
ขอบคุณงานเอ่อกิจกรรมดีๆ จากกองประกวดที่ทำให้เราไม่ได้แค่รางวัล แต่ว่าเราได้เห็นความสามัคคีในความตั้งใจของน้องๆทุกคน
เออ
ที่แบบว่าทำผลงานออกมาให้แบบว่าสนุกสนานแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อโปรโมทเพจในกิจกรรมต่างๆ ขององค์กรเรา ส่วน
โปรโมทวงด้วย
ส่วนส่วนที่ได้มาก็คือแบบ ก็จะเป็นรางวัลที่เราตั้งใจทำมันขึ้นเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นค่าตอบแทน
ครับ
ขอบคุณกิจกรรมดีๆด้วยนะคะ
เอาผู้สนับสนุนน้ำแนง
ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
เออต่างๆนานา
ต่างๆ นานาหนึ่งสองสามสี่ห้าขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เออคุณเหมียวครับเอาแม่แม่อุ้ยแม่คือหมื่นเท่ตกไฟบอก
อันไฟ
ไฟดับไฟดับ
พี่เหมียวบอกไปเบิร์ดอะ
แอบไปตัดหน้ามามาตอนใด
ไม่เกี่ยวกัน
เราก็พูดของเราเลย
แอบไปตัดหน้ามามาตอนใด
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ และผู้ที่ให้โอกาสน้องๆ แล้วก็ลูกๆ ทุกคนได้แสดงความสามารถ และแสดงสิ่งที่ อยู่ในใจของเขา ความตั้งใจของที่เขาทำทุกคนทำเต็มที่มาก ขอบคุณทุกคนค่ะ
ส้มตำหมูกรอบยังมีเลย
พี่เออ พี่เออพี่เออพี่ไบเออร์
นะฮะ
พี่เลี้ยงพี่ผู้นำพี่เลี้ยงของเรา
ถึงไหม
ผู้เลี้ยงพี่เลี้ยงเต็มตัว นางงามซีเม
อันดับแรกนะคะ
แน่นอน
อ่า ต้องขอขอบคุณกิจกรรมดีๆเนาะที่ ถึงว่าถึงถึงว่ามีกิจกรรมเขากับเขากับร่วมตัวกันอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
แต่แต่ก็ขอบคุณกิจกรรมที่ที่เฮ็ดให้น้องๆได้มีเวทีที่จะทำการแสดงนะคะมีการแสดงออกแล้วก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนนะคะต่างๆนานานะคะ และที่บ่ได้เลยนะคะค่ะอ่าขอบคุณค่ะทีมงานของพวกเรานะคะ
เออ
นางงามค่ายหลอกลวงทรมานเกษานะคะที่ทำทำงานแบบว่าให้ทุกคนได้เห็นถึงความตั้งใจและความบลาบลาบลา
เออ
ค่ะเขากับตั้งใจทำให้เป็นสร้างสีสันในงานเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจร่วมเหนื่อยอดหลับอดนอนมาด้วยกันค่ะ แต่วันนี้เราก็กินแซ่บๆแล้วก็นอนค่ะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
อาหารบีดค่ะ
อ่ะมาเลยเดือ
ค่ะมาเลย
กำลังแขนอยู่ใช่เปล่า
อ่ะพี่โน้ตพี่โน้ตครับ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าทุกคนน่ะ ต้องภูมิใจนะคะในทีมของเราค่ะ พี่น้องคะ
น้องเป้าเขาบอก
แล้วน้องน้องก็ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆนะคะ ทางกองประกวดและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะกองนุชบอสโจค่ะที่จัดกิจกรรมขึ้นมา และผู้สนับสนุนหลักนะคะ และสปอนเซอร์หลักของเราหลักต่างๆ นานาทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ใครที่ให้มานะคะ ก็ขอให้แบบได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะขอให้สุขภาพกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
อ่า
จังใดจังใดก็ขอฝากทีมงาน หลอกลวงทรมานเกหลอกลวงเกษาไว้อีกจากทีมไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเจ๊
ค่ะ
เออ คือตายไม่อยู่เหมือน
แกบ่มีอหยังเบาหลายเพราะว่า
เสื้ออยู่ดอก
ซอยกันแต่มือแรกเนาะอีหลีเป็นแบบเมืองอีหลีเด้มแบบว่า
จริง
จริงๆเออคือแบบมันจับจูดแห้งตอนแรกอะมันหลินอยู่ห้องนี่มาเนี่ยตอนแรกบ่คิดว่าจะได้คืนตอนแรกจะส่งแค่น้องบี
น้องน้องบีบีบ้านฮัก เอ ทู บี
ตอนแรกส่งแค่น้องบีบีคนเดียวก็เลยคุยกันเล่นมาเนี่ยก็เลยแบบมึงขึ้นใช่ไหมโอเคตอนแรกตอนแรกตอนแรกบ่ย้อนเนี่ยตอนแรกบ่ย้อนว่า
กูหมั่นไส้วะ
กูอยากขึ้นว่าแบบกูบ่เอากูบ่เอาแรงขอเป็นหลีในห้องน้ำบ่เอากูบ่คืน
เออ
คืนมึงต้อง
แต่มาเรียนออกมาเนี่ยคือมีคอนเซปต์ออกมาบอกเบอร์เลยชุดกูต้องเป็นแบบนี้ผิวกูต้องเป็นแบบ
ขาเขามันมาจังซี่
อืม
ก็เลยบัดนี้คืนนอนบ่หลับอยู่สามสี่มื้อค่าแต่คืนอืม
ค่ะไป
ขาจะของตาย ลาแต่แบบว่า
เอาเจ๊หลงเจ๊หลง เอายังไม่เสร็จเหรอ เอาดูว่าเร็วเร็วเอาหันกลับมา
ก็เลยเห็นถึงความตั้งใจของพีพีเพื่อนๆทุกคนโอลาฟนอนอีหลี
อืม
แห้งไก่หอนมือนั่นจนพี่เหมียวรับค่าสุด
มาถึงขนาดนี้แล้ว
ก่อนวันก่อนวัน
แมนก่อนบ้านเลยปักสุดเสียเพียวเลยว่าเพียวบ่ไหวแล้วจะบอกว่าเพียวนอนซะนั่งปัก กลับไปเลยกลของ
เออ
กับผู้
เจ้าของกัดเก็บของนอน
เจ้าของกับฝ่าเมียนสุด
กูมาหมูเรื่องหลัง
อย่าว่าเมียนถอว่างไปหันเลยมาหมูอยู่นี่ก็เลยเห็นความตั้งใจของมันพี่น้องทุกผู้ทุกคนเพื่อน
เออ
กับภูมิใจหลายค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ
เลิศ
หนูต้องว่า <laughs> คิดว่าออกเลย ก็ต้องก่อนอื่นนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ บ้านฮัก เอ ทู บี แล้วก็ทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบนะคะ แล้วก็ทุกทุกๆท่านที่สนับสนุนมาทุกๆคะแนนเลยนะคะ ขอบคุณที่ค่อยๆสนับสนุนลูกๆหลานๆในทีมงานเฮาเนาะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดๆพ่อพ่อแม่แม่ก็สนับสนุนมาตลอดนะคะและการที่สำคัญเลยก็คือขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่
อ่า
ร่วมมือกันเฮ็ดให้แบบเห็นความสามัคคีเนาะ
ให้ตลอด
ความคาดหมายความคาดหวังของหนูก็คือเห็นพี่ๆมีความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะหนูก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ไม่ได้คาดหวังรางวัลอะไร แต่คาดหวังให้พี่ๆมีความสุขนะคะวันนี้ก็ภูมิใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาหลงหลงหลงคือไปกิน เค เอฟ ซี มาแล้ว
เอาข่าวเศร้า
โอ้
เขาจะตอนบ่ายสาม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหมามีแล้วก็ป๊าป๊านะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์หลักแล้วก็
เออ
ที่ให้รางวัลทำรางวัลให้นางงามประกวดของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่ร่วมงานกันนะคะ ตั้งแต่มือแรกจนว่าพอดมือสุดท้ายนะคะพี่น้องคะกะว่ามีหยังหลายกะขอบคุณพี่แบงค์ร้อยนะคะ
ขอบคุณจากเรื่องอย่าง
เอ้าที่เอิญใส่เอิญอย่างนอก
เออ
ให้ภาพไปหันไปนี
เขาได้มีส่วนรวม
แต่ว่าคุณยังเครียดอยู่กับปุ่นเก่งนั่นสิบโลนั่นนะครับผมนี่ก็คือผลพลอยได้ของพวกเรานะครับ ผมบอมเมนว่าแต่ไดความภูมิใจพี่น้องได้
เอาแค่
ฮอด
จ้า
ได้ถึงแบบว่าอ่าทุนงบประมาณในเป็นในการมากินเลี้ยงฉลองกัน แล้วก็ได้เป็นค่าตอบแทนด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนที่เหลือนี่ก็จะก็จะเอามารวบรวมแล้วก็จะแบ่งกันนะครับ ผมในการที่จะแบบว่าอ่ะเป็นค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมในการที่แบบว่าร่วมสร้างสรรค์ในครั้งนี้ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าบอมี่ผู้สนับสนุนใจดีทุก ๆ ท่านนะครับ ผมพวกเราก็อาจจะไม่มีไฟที่จะทำตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณเลยนะครับ ผมทุกๆ ชมรมทุกๆทีมงานเลยนะครับ ผมแบ่งอาจจะเอ่ยชื่อไปแล้วในโพสต์นะครับ ผมแล้วก็อ่าขอเอ่ยอีกก็ได้ก็คือทีมงานบ้านฮักน้องอุ๋งอิง บ้านฮักน้องบอมแบมนะครับ ผมบ้านฮักเอทูบีนะครับผมเป็นหลักเลยนะครับ ผมแล้วก็แม่ฮักแบงรอยนะครับ ผมแม่ปวีนานะครับ ผมที่เป็นอ่าทุนหลักเลยนะครับ ผมแล้วก็จะมีทุนย่อยๆ ตามมาทุนย่อยไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับ ผมสำคัญเหมือนกันนะครับ ผมถือว่าเป็นทุนในการทำชุดทำเสื้อผ้าพี่น้องครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายที่พ่อพ่อแม่แม่ให้มาเบิดเลยนะครับ ผมไม่มีการล้วงทุนตัวเองเลยสักกระบาทเดียวนะครับ ผมจังใดก็ขอบคุณอีหลีครับ แล้วก็ขอบคุณ อ่าทางกองประกวดหรือว่าทางผู้จัดอีกทีหนึ่งนะครับผมที่จัดกิจกรรมแบบนี้มาจริง ๆ พวกเราก็ไม่ได้คาดหวังถึงถึงขนาดนั้นนะครับผมอยากร่วมกิจกรรมสนุกสนาน เพราะว่า คันว่ากันตรงๆเลยบ้านๆก็คือเงินสปอนเซอร์นี่มันหลายกว่าเงินรางวัลแล้วนะครับผมก็เลยอันบ่ได้คิดอย่างหลายนะครับผมแล้วก็ก็ตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วคุยกันกับเออกับโน้ตตั้งแต่แรกแล้วเนาะว่าเราจะ
ปีหน้าจะส่งอีก
<laughs> ก็คือว่าเราจะลงเอาเงินรางวัลเพื่อที่จะมากินเลี้ยงฉลองกันนะครับผมดังนั้นแล้วเราก็ทุกอย่างคือเต็มที่หมดแล้วครับผมแบงกะพยายามอ่าส่องความเคลื่อนไหวให้ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เห็นว่าความเต็มที่แล้วก็การทำงานของเราเป็นยังไงครับผมแบงจะบอกว่าเพชรบ้านแพงไม่น้อยหน้าใครอยู่แล้วนะครับผมเรื่องความสามารถเรื่องความสามัคคีแต่ว่า พ่อพ่อแม่แม่อาจจะไม่ได้เห็นมุมนี้นะครับผมแม่ก็ขอเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมในการที่ถ่ายทอดเรื่องแบบนี้ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เห็นนะครับผมจังใดก็ฝากพี่น้องติดตาม พวกเรานะครับผมแดนทีมเพชรด้วยนะครับปีหน้าว่ากันอ่ะเดี๋ยวล่าสุดเลยสรุปคนเดียวเลยล่ะในวง ปีหน้าเนี่ยคือจังไหนแม่แถลงการ ครับ
มาอยู่ฉันอิ่มแล้วฉันมากินแล้ว
พี่เมียวบอกว่าจะอะไรก่อนนะคันล่อคันล่อบินกันยังก็
เออรอบินช่วงที่รอบินก็คือมาซ้อมกับเพื่อนไปเลย เพราะว่ากลับมาจะได้ไม่ต้องมาต่อท่าใหม่
จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก
เออจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก
เผื่อตกไฟ
เออเผื่อติดตอมอ
<laughs> พอแล้วครับคนหนวดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ
สุดท้ายนี้
น่ะ
น้องบอยเออร์มาขอเป็นโค้กเป็นเป๊ปซี่
เออ
แต่ขอเป็นเบอร์ดี้หนึ่งในใจพ่อพี่น้องก็แล้วกันค่ะ
เออ